เออพูดไปพูดมามันก็แบบน่าคิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะเลือกซื้อรถสักคันเนี่ยเราก็จะดูในเรื่องของแบบประสิทธิภาพในด้านของการขับขี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมสมรรถนะว่าแบบเออรถแบบความแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่คราวนี้แบบ
ใช่ ค่ะ สมรรถนะอะไรเงี้ย
มาถึงจุดนี้เราก็น่าจะคิดเหมือนกันว่าแบบเออจะซื้อรถแต่ละคันเนี่ยมันเหมาะกับบุคลิกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเลือกซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับต้องดูว่าแบบเออมันใส่แล้วมันจะเข้ากับเราไหม
ใช่ค่ะ เหมาะให้ขับรถแล้วดูเหมือนเป็น fashionista ด้วยเออมีหลายอย่างค่ะเอาเราพูดถึงเรื่องของแฟชั่นไปแล้วที่มันมาเกี่ยวข้องกับรถยนต์ที่เรามาพูดถึงรหัสลับ
อ่าอะไรอย่างนั้นเท่ดีเท่ดีครับ ครับผม
ดี เอ็น เอ กันบ้างดีกว่าคราวนี้เป็นแบบมองไม่เห็นเลยว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
ใช่เราต้องเข้าไปสแกนมัน
วันนี้เออวันนี้เป็นรถอะไรไปชมกันค่ะ ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ
Audi อาร์ แปด สปอร์ตคาร์พันดุของ Audi ค่ายสี่ห่วงรุ่นยอดนิยมนี้ generation ให้เราได้รู้จักเป็นครั้งแรกในปี สองพันหก โดย อาร์ แปด ได้รับการพัฒนามาจาก Audi Le Mans Quattro Concept ที่แสดงตัวให้สาธารณชนได้เห็นเป็นครั้งแรกในงานมหกรรมยานยนต์เจนีวาปี สองพันสาม และเมื่อค่ายสี่ห่วงนำ อาร์ แปด สปอร์ตสมรรถนะสูงคันนี้ขึ้นโชว์รูม เสียงตอบรับที่ได้ปรากฏให้เห็นว่า อาร์ แปด ได้รับความยอดนิยมอย่างล้นหลามทั้งจากสมรรถนะและราคาจำหน่ายที่สมน้ำสมเนื้อ จนมีการแตกหน่อออกลายเพิ่มเติมมาอีกหลายเวอร์ชันสำหรับในงานปารีสมอเตอร์โชว์ที่ประเทศฝรั่งเศสในเดือนตุลาคมปีนี้ Audi จะใช้เป็นเวทีเป็นสถานที่สำหรับเปิดผ้าคลุม Audi อาร์ แปด รุ่นยกหน้าหรือที่ใครๆบอกว่าเป็นรุ่นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ Audi อาร์ แปด สวยงามและทันสมัยขึ้น ก่อนจะถึงเวลาของการปรับเปลี่ยนสู่รุ่นใหม่อย่างแท้จริงต่อไปในอนาคต ความเปลี่ยนแปลงภายนอกของ Audi อาร์ แปด รุ่นยกหน้าเกิดขึ้นไม่มากมายนัก ไฟหน้าจัดเต็มด้วยชุดไฟ แอล อี ดี พร้อมทั้งการปรับขนาดของกระจังหน้า ส่วนไฟท้ายก็ปรับให้เป็นแบบ แอล อี ดี อย่างเต็มตัว ด้านเครื่องยนต์ Audi ยังคงไว้วางใจให้ อาร์ แปด ใช้เครื่องยนต์ วี แปด และ วี สิบ ทำหน้าที่ต่อไป แต่ระบบส่งกำลังนั้นเปลี่ยนจากชุด G Sequential R-Tronic เป็นคลัตช์คู่ S-Tronic แทน สำหรับท่านที่สนใจว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆ เพราะทาง Audi ยังไม่เปิดเผยครับ คุณตั๊กไหนคุณเคยเล่าให้ฟังว่าคุณเคยไปเข้าร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อนสี่ล้อมาใช่ไหมที่เข้าป่ามันเป็นไงครับความรู้สึกตอนนั้นช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกทีได้ไหม
ค่ะ อ๋อใช่ ใช่ มันก็มีหลายอารมณ์นะคุณเติ้ลเพราะว่าไปร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อนสี่ล้อมาหลายครั้งเหมือนกันค่ะอย่างครั้งหนึ่งก็ไปที่ประเทศลาวเนี้ยก็ไปติดหล่มหลายชั่วโมงไปเวียดนามก็ไปอยู่ในแบบทะเลทรายมันก็ให้หลายๆอารมณ์ค่ะแต่ว่า
อืม ครับ
ที่ทราบมาแน่ๆเลยหลังจากที่ได้ไปร่วมกิจกรรมมาแล้วเนี่ยก็คือรู้ว่าต้องเตรียมรถเตรียมคนนะคะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมที่เวลาจะไปออกเดินทางเนี่ยและที่สำคัญคือมีอุปกรณ์แล้วเนี่ยติดไว้กับรถไม่ใช่ติดไว้เท่ๆนะคะก็ต้องรู้ว่าไออุปกรณ์เนี่ยมันมีความสามารถหรือว่ามันมีประสิทธิภาพในการช่วยยังไงด้วยไม่ใช่ว่าติดเอาไว้เฉยๆคุณเติ้ลก็มีหลายอย่างประกอบกันค่ะเวลาจะไปออกทริปแต่ละทีนะ
อืม ครับผม
เจออุปสรรคยากลำบากอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบว่าช่วยๆกันนะคุณเติ้ลว่าแต่จะถามทำไมจะเข้าป่าเหรอ
อ่าอ่าครับครับ ไม่ไม่คือถามไว้เพราะว่าวันนี้ช่วง X-Ray มันเป็นเรื่องของ winch ไง
อ๋อ
เรื่องกว้านใช่ไหมก็เลยอยากจะถามดูว่าแบบว่าเออคนที่เคยเข้าป่าไปมีประสบการณ์จริงๆในป่าขับรถในป่าเงี้ยเคยใช้พวกนี้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม ก็คนอื่นที่เขาไปเขาก็เคยใช้กันหมดแล้วค่ะดิฉันไม่เคยยืนดูเขาใช้อย่างเดียวเพราะว่าเราไม่ได้มีทักษะด้านนั้นไงเราก็แค่แบบไปร่วมกิจกรรมแล้วก็เห็นว่าเขาทำยังไงส่วนใหญ่จะใช้วินทำอย่างอื่นลากอย่างอื่นมากกว่า
ครับ โอ้งั้นเดี๋ยวผมพูดเองเข้าช่วงดีกว่าครับ
ช่วง X-Ray สนับสนุนโดย
ใหม่ Chevrolet Sonic So You.
โดยทั่วไป winch ไฟฟ้าจะมีความเร็วรอบของการเก็บสายสลิงเพียงระดับเดียว ทั้งรอบการคลายและการเก็บสายสลิง อัตราทดรอบของจังหวะการคลายและการเก็บสายสลิงนั้นผู้ผลิต winch แต่ละค่ายจะออกแบบหลักการทำงานและการหมุนของ roller ให้สัมพันธ์กับแรงม้าและแรงบิดที่มาจากชุดมอเตอร์ winch เป็นสำคัญ จุดด้อยของการใช้ winch ไฟฟ้า ในกรณีที่คลายสลิงด้วยรีโมทและการเก็บสายสลิงในช่วงฟรีก่อนการ winch รอบการหมุนเก็บสายสลิงของ roller ใน winch ไฟฟ้าหลายๆรุ่นจะค่อนข้างช้าแม้ไม่มีโหลดรั้งอยู่ที่ปลายสายสลิง ทำให้การใช้ winch แต่ละครั้งกินเวลานานพอสมควร ความรวดเร็วในการคลายและการเก็บสายสลิงเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้น จึงมีการ modify ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ด้วยการขยายขนาดเส้นรอบวงของ roller ให้ใหญ่กว่าเดิม เพื่อสามารถจุสายสลิงได้มากขึ้น รวมถึงลดการฟูของสลิง นอกจากนี้ยังมีการต่อตรงแบบไม่ผ่านรีเลย์หรือตัว safety เพื่อให้ winch ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แต่วิธีการนี้อาจทำให้มอเตอร์ winch ร้อนจนไหม้ได้ง่าย เรื่องการหล่อลื่นก็นิยม modify กันนะครับโดยเปลี่ยนไปใช้จาระบีที่มีเกรดสูงขึ้น นอกจากนี้หากชุดมอเตอร์ของ winch ไฟฟ้ารุ่นที่กำลังน้อยกว่า มีชิ้นส่วนต่างๆใกล้เคียงกับมอเตอร์ของ winch ที่กำลังสูงกว่า เราก็มักนำมาอัปเกรดมอเตอร์ข้ามรุ่นให้มีแรงมากขึ้นตามไปด้วย แต่ความเร็วรอบของ roller ก็ยังมีระดับเดียว ส่วนนวัตกรรมล่าสุดได้แก่วินช์ไฟฟ้าที่สามารถปรับรอบการคลายและการเก็บสายสลิงได้ถึงสอง speed วินช์แบบนี้มีคุณสมบัติเด่นเรื่องความสะดวกรวดเร็วในการควบคุม คลาย และเก็บสายสลิงในช่วงฟรี ซึ่งเป็นข้อจำกัดของการใช้งานวินช์ไฟฟ้าทั่วไป การทำงานของวินช์ไฟฟ้าแบบสอง speed จะแยกออกเป็นสองระดับความเร็วตามโหลด และลักษณะการใช้งาน เพื่อลดการสิ้นเปลืองกระแสไฟรถเกินความจำเป็น โดยสามารถเลือกปรับระดับความเร็วได้ที่คันโยกกระเดื่องชุดปลด และขับเครื่องเฟืองแกนวินช์ด้านซ้ายมือ ซึ่งแต่ละตำแหน่งจะมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันดังนี้ ตำแหน่ง In High Speed ความเร็วในการเก็บสลิงของวินช์จะอยู่ในระดับ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด เมตรต่อนาที ทั้งการคลายและการเก็บสายสลิง สามารถรับน้ำหนักโหลดสูงสุดได้ประมาณ สามพัน ปอนด์ตำแหน่ง In Low Speed วินช์จะทำงานเต็มประสิทธิภาพการรับน้ำหนัก ขณะเกิดโหลดสูงสุด สามารถเก็บสลิงได้ที่ระยะทาง ห้า เมตรต่อนาที สำหรับวินช์มือนั้นไม่ต้องติดตั้งให้หนักรถ แต่พกไว้อุ่นใจ ในบ้านเราจึงมีผู้นิยมใช้พอสมควร แบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกคือ รอกสำหรับยกของ ที่สามารถเคลื่อนย้ายไปใช้งานตามที่ต่างๆได้ รูปลักษณ์คล้ายๆวินช์ไฟฟ้า อาศัยกำลังไฟฟ้าในการขับเคลื่อนมอเตอร์ให้ทำงานเก็บสลิง แบบที่สองเป็นแบบใช้คันโยก หน้าตาคล้ายๆแม่แรง ต้นกำลังในการเก็บสายสลิงมาจากแรงโยกของผู้ใช้ ข้อจำกัดคือมีน้ำหนักแรงดึงให้เลือกไม่มากเท่าวินช์ไฟฟ้า เหมาะสำหรับดึงรถในระยะที่ไม่ไกล และตัวรถมีน้ำหนักไม่มาก แต่ไม่ว่าเป็นแบบไหน อุปกรณ์ที่ต้องมีติดรถไว้ใช้งานร่วมกับวินช์มือด้วยทุกครั้งคือ สายลากรถ ที่เป็นห่วงคล้องทำจุดยึดวินช์และสลัก U-bolt สำหรับใช้ยึดสายสลิงกับตัวรถก่อนการดึงครับ